ใจกูเว้ย ปิดประตูห้องน้ำเลย
โจ้ เขามีพัดไกลมาทาง
เออ มึงฟังกู กูอยากตาย กูอยากตายเนี่ย แต่กูดังไปในห้องน้ำมาเลย กูจะกินยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตาย ปิดประตูนะ จับยาล้างห้องน้ำไว้นะ วางไว้ข้างๆ กูจะตาย กูจะกินยาล้างห้องน้ำก็ตาย กูประตูห้องน้ำพังมาเลย ตั้ม แค่นั้นแหละ เมียกูกระโดดล็อกคอเลยนี่
หอมไหม
แดก มึงแดก มึงรู้ว่ากูทำไง ช่วยด้วย โอ๊ย วันนั้นถ้ากูวิ่ง ถ้ากูหนีไม่ทันนะ ไอ้เอ็มเอ้ย ฝองออกปากกูแล้ว
ผัวบอก
ตัวกูนี่มีแต่น้ำยาล้างห้องน้ำ พูดมาเลย กูเฉียดตายเลยชีวิตกูนั่นน่ะ เออ มันล่อน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากกู เอ้า มึงอยากตาย เอาเลย มึงเอาเลย โอ้โห กูแบบว่า ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย ตอนแรกอยากตายนี่หว่า
เออ โอ้ กูคิดว่ามันจะถีบประตูห้องน้ำเข้ามากรอกปากกู
แล้วมึงไปเรียกร้องความสนใจเขาทำไมแล้ว
ก็กูคิดว่าเปิดต้มยาอ้วนยาเนี่ย ไม่ใช่อ้วนยามา
แล้วถ้าเขาบอกว่าจะเอายา มึงต้องเข้าไปกอดใช่ไหม
เออ ก็จะกอด จะกอดก็ร้องไห้เลยประมาณเนี้ย ไม่ใช่เลย มันไม่ได้กอดกูกันเลย มันกอดกูเข้าหลังนี่เลย มึงแดกนะ
บีบปากเลยนะ
บีบปากกูอยู่
กู
ว้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วย จนกูวิ่งออกไปถนนนั่น
กูละสงสารมึงจริงๆ
กูเนี่ยบุญบาปกูแล้วรอดมาได้กูเลย
รอดอะไร รอดจากเตียนมี ตีนเมีย
รอดจากน้ำยาล้างห้องน้ำ
แล้วไอ้ที่โดนตีน ไอ้ที่โดนเตะตีนถีบน่ะ ไปอีกวันนึงอะ ไป